การแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกนะครับหรือฟุตบอล ระดับ ที่2ของเมืองไทยครับวันนี้เราชมอีกคู่หนึ่งที่ถือว่าน่าสนุกเลยนะครับวันนี้ลำปาง FC นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี FC นะครับ ทีมอันดับ8นะครับเจอกับทีมอันดับ18ของตารางครับ ในส่วนการบรรยายนะครับวันนี้มีคนเกลิกเกียรติแก้ววิมลนะครับและผมคุณนันท์นะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับเกมที่สนามกีฬากลาง จังหวัดลำปางครับเริ่มแล้วนะครับสนามหนองกระทิงนะครับ
เกือบจะเข้าลูกสูตรเลยนะครับเมื่อสักครู่
เอาละครับเปิดยาวมาได้มงไหมลูกนี้เอาเข้าไปจิ้มโอ้โหยังเคลียร์บอลทิ้งออกไปได้กับบูบิดจริงๆครับโอ้โหแอสซอกบาโอ้โหรอดตัวไปนะครับสุพรรณบุรีไม่เสียประตู เอาครับเล่นสั้นครับ ให้ไหมให้เจริการโอ้ยให้บอลลูกนี้แต่ว่ายังเปิดได้แล้วเข้าประตูเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เหรอ ลูกนี้ ณัฐพงษ์เปิดเข้ามา ครับไปได้ตอนนี้ยิงมาสวยต้องจบต้องจบเรียบร้อยโอ้โห ยังเซฟเอาไว้ได้นะครับชยานันท์โอ้โห
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเซฟสำคัญเลยครับ
มาแล้วครับตอนนี้เมธีมาเลยครับเมธีเปิดไหมเมธีเปิดโด่งเข้ามาเรียบร้อยโอ้โห ดูมองไม่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โหจูดิวาน
โอ้โหเจ้าตัวเองก็เสียดายครับ
ตอนนี้เกมแบบ ใครดีกว่ามีสิทธิ์ได้เลยครับครับมาดูพีรพงศ์เปิดกับบอลเล่แล้วเรียบร้อยครับ1-0เอาจนได้ครับภูมินทร์แก้วตาครับไม่ได้ยิงประตูมานานอย่างเนี่ยสุพรรณ
ว่าคือต้องบอกว่าจังหวะเปิดของพีรพงศ์ทำดีมากเลยครับคือ หักเข้ามาตามสัญชาตญาณเลยนะครับแล้วภูมินทร์ยืนอยู่ใน อุ้ยแม่จังหวะนี้จุดโทษครับ
โอ้โห จนได้เลยเห็นไหม <laughs> เห็นไหมครับ <laughs> เกมเพิ่งจะเริ่มครึ่งหลังได้เพียงแค่ไม่ถึงนาที
ได้พักบอลนะครับของทาง ไคโอครับแล้วแตะมา
เอาละครับมาดูนะครับ จูดิวาน ไม่พลาดเลยครับ
เอาอะไรครับเป็นเจ้าถิ่นนะครับลำปางตีเสมอได้สำเร็จนาที47ครับ จากทางชูดิวานนี่ไม่มีจุดโทษเลยนะครับ แล้วดูจังหวะโอ้โหมา จังหวะนี้ มองขวาแต่ว่ายิงสายมือครับ หลงไปเลยครับจังหวะ พุ่ง
สวยครับให้ไหมลูกนี้หลุดเข้ามาเอาเลยครับตอนนี้ได้ลุ้นประตูครับสุพรรณได้ลุ้นประตูคราวนี้เปิดเข้ามาแตะและยิงมาโอ้โห ซ้ำอีก แต่ว่าธงขึ้นก่อนครับ จังหวะ counter attack ของสุพรรณบุรีลูกนี้ ครับ แต่ว่าลูกกลางอากาศนี่นะครับที่ สุพรรณจะสู้ไม่ไหวนะครับเพราะผู้เล่นตัวเล็กๆนั่นเลยลองซัดไกลดูลูกนี้ต้องเซฟครับโอ้โห อีกแล้วครับลูกยิงของทางเลยเสาสองไปแล้วครับลอดตัวไปบุกขึ้นไปครั้งหนึ่งคราวนี้เอาไปชนกันจุดโทษเลยครับโอ้โหแอสซอกบา เข้าบอล ลูกนี้โอ้โหถือว่าเข้าบอลโฉงชางมากครับแอสซอกบา
อัดนะครับปาซิริโอ้โห
โอ้โห คนยิง สับแล้วซัดเลยครับ ไม่เหลือครับเป็นคาโยโดริเกสครับ ซัดประตูขึ้นนำให้กับสุพรรณครับจากจุดโทษ
เสาแรกเข้าไปครับทางไคโอ ก็ถือว่าเป็นประตูสำคัญเลยนะครับจังหวะนี้ครับของฝั่ง
7 นัดติดต่อกันไม่นับบอลถ้วยนะครับ เอาละครับหยอดสวยมากแล้วโหม่งเข้าไปลูกนี้ค่ายไม้เข้าประตูจนได้ครับโอ้ทำประตูจนได้ครับลูกนี้ปิติพงศ์ครับ
กันตพัฒน์ไปแล้วเนี่ยครับกลายเป็นว่าพื้นที่เหลือเยอะตกพื้นแล้วก็เข้าเลยครับ โอ้โห ต้องชมเลยครับไม่ง่ายนะครับการตัดสินใจแบบนี้ครับ คือต้องบอกว่า
คืนมาผู้รักษาประตู โดนทาง ปานสลิดครับไปเกี่ยวล้มลงไปครับเอ้าโอ้โห มีปัญหากันแล้วครับมีปัญหากันแล้วครับในสนามนาทีสุดท้ายพอดีเลยครับ ณัฐพงศ์จริงๆณัฐพงศ์คือ ก็จะเป็นโดนใบเหลืองไปก่อน
ไม่ใช่ครับใช่ครับเหลืองแดงครับ
แล้วเป่าหยุดเกม เป่าจบเกมครับ แม่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้ ลำปางครับโอ้โหยิง3ประตูรวดเลยครับ